สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น
ข่าวล่าสุด งานนี้กรรมติดจรวด ชิงตัดกระแสดาราcall out องครักษ์ประยุทธ์จุดไฟเผาตัวเองซะอย่างนั้น ช็อตแจ้งเอาผิดมิลลิได้แม้ทางคดีจะชนะแต่ทางการเมืองกลับแพ้ราบคาบ ความเคลื่อนไหวของทีมองครักษ์พิทักษ์นายกรัฐมนตรีจึงเสมือนการราดน้ำมันใส่กองไฟ ที่กำลังลามมาเผาตัวเอง ปรากฏการณ์ดาราจำนวนมากออกมาcall out กดดันให้ผู้นำประเทศลาออกจากตำแหน่งไม่เคยมีให้เห็นกันมาก่อน แต่เมื่อบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมบริหารสถานการณ์โควิด -19 ผิดพลาด จนทำให้ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ต่อวันพุ่งสูงขึ้น และตัวเลขผู้เสียชีวิตไม่มีทีท่าจะลดน้อยลง ดาราและศิลปินในวงการบันเทิงจึงร่วมแสดงจุดยืน หากย้อนกลับไปในช่วงการชุมนุมของกลุ่มราษฎรที่มีกระแสกดดันให้พลเอกประยุทธ์ลาออกยุบสภาอย่างหนัก และมีเสียงเรียกร้องจากกลุ่มผู้ชุมนุมให้ดาราออกมาcall out แต่มีจำนวนหนึ่งเท่านั้นที่ออกมาแสดงจุดยืนตามเสียงเรียกร้อง เนื่องจากการออกมาcall out อาจจะต้องแลกด้วยต้นทุนหลายอย่างโดยเฉพาะสปอนเซอร์ในสินค้าที่ตัวดาราเป็นพรีเซนเตอร์ให้อยู่ เพราะการออกมาย่อมเสี่ยงถูกตีความว่าเป็นการแสดงจุดยืนทางการเมือง หรือถึงขั้นถูกตีตราว่าเลือกข้าง ซึ่งย่อมมีบุคคลที่เห็นต่างจากจุดยืนอย่างแน่นอน จึงมีไม่น้อยที่ประเมินแล้วว่าอาจได้ไม่คุ้มเสีย เช่นเดียวกับช่วงการชุมนุมของกลุ่มกปปส.ในช่วงปี 2557 มีทั้งนักแสดง นักร้องจำนวนหนึ่งขึ้นเวที แสดงความเห็นทางการเมืองเช่นกัน แต่ในช่วงเวลาดังกล่าวโลกโซเชียลมีเดียยังไม่แพร่หลายมากนัก กระแสจากดาราแม้จะมีอยู่บ้าง แต่ไม่รุนแรงเท่าปัจจุบัน ทว่าการบริหารสถานการณ์โควิด -19 ผิดพลาดล้มเหลวไม่ใช่จุดยืนทางการเมือง แต่เป็นจุดยืนที่แสดงออกมาเพื่อช่วยเรียกร้องสิทธิของประชาชน ทั้งการเข้ารับการรักษา การเข้าถึงวัคซีนที่มีคุณภาพ และการบริหารสถานการณ์ที่มีประสิทธิภาพ เป็นต้น การออกมาcall out ของดาราจึงมีน้ำหนักและเป็นที่น่าสนใจ ต้องยอมรับว่าการแสดงความเห็นของดารา มักจะถูกนำไปขยายความต่อ และมีพลังอย่างมาก เพราะหลายคนเป็นไอดอล เป็นแบบอย่างที่ประชาชน แฟนคลับค่อนข้างเชื่อถือ แถมบางคนยังประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงานและครอบครัว จึงไม่แปลกที่การออกมา call out ของดาราค่อนข้างเป็นประเด็นที่อ่อนไหว และค่อนข้างอันตรายต่อรัฐบาล ซึ่งยิ่งนับวันดาราออกมาแสดงจุดยืนมากยิ่งขึ้น และมีกระแสเรียกร้องให้ดาราที่ยังไม่ call out ยิ่งทำให้รัฐบาลระแวงไม่น้อย เมื่อพลเอกประยุทธ์ออกอาการหวั่นไหวกับความเคลื่อนไหวในปรากฏการณ์ใหม่เช่นนี้ บรรดาองครักษ์พิทักษ์นายจึงต้องออกมาปกป้อง โดยใช้กฎหมายเข้าเล่นงาน โดยเฉพาะอภิวัฒน์ ขันทอง ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีที่พกยี่ห้อ ทนายนายกรัฐมนตรีมากับตัว แจ้งความดำเนินคดีกับมิลลิ นางสาวดนุภา คณาธีรกุล แรปเปอร์วัย 18 ปี ซึ่งมิลลิยอมรับผิด โดนเปรียบเทียบปรับ 2,000 บาท ทว่าการที่ทนายนายกลงไปเป็นคู่ขัดแย้งกับประชาชนในสังคม ย่อมกระเทือนต่อภาพลักษณ์ของพลเอกประยุทธ์ไปด้วย หนำซ้ำยังจะยิ่งถูกนำไปขยายแผลต่อ ช็อตแจ้งเอาผิดมิลลิได้ แม้ทางคดีจะชนะ แต่ทางการเมืองกลับแพ้ราบคาบ นอกจากนี้ยังมีกรณีของสนธิญา สวัสดี ที่ปรึกษากรรมาธิการกฎหมายการยุติธรรม และสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎร ยังแจ้งความดำเนินคดีดาราcall out กว่า 20 คน แต่โดนกระแสตีกลับ เพราะบรรดาคนดังตามรายชื่อประกาศ สวนไม่กลัวโดนแจ้งความ แถมยังส่งสารท้ารบจะแจ้งความดำเนินคดีกลับ ที่สำคัญเบอร์ใหญ่อย่างชัยวุฒิ ธนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวง DES ออกมาเตือน ดาราอินฟลูเอนเซอร์ที่โพสต์บิดเบือนโจมตีรัฐบาล อาจจะเข้าข่ายมีความผิด ยิ่งเติมเชื้อไฟให้ลุกโชนเข้าไปอีก กระแสในโซเชียลมีเดียจึงหันไปโจมตีชัยวุฒิกระหน่ำไม่ยั้ง แถมยังตั้งคำถามถึงหน้าที่ของชัยวุฒิ DES ที่ควรพัฒนาเทคโนโลยี พัฒนาระบบการสื่อสารของประเทศ ตามหน้าที่ของกระทรวง DES ไม่ใช่มาไล่จับ ไล่ขู่ดารา ปรากฏการณ์call out ที่กำลังคึกคักในบ้านเรา หากไปดูกรณีในต่างประเทศ มีงานศึกษาเรื่อง How Dictators Control the Internet หรือเผด็จการควบคุมอินเทอร์เน็ตอย่างไร โดย เอดา เคโมกลูและ นิวส์ บี เวลแมน ที่เผยแพร่เมื่อวันที่ 23 มีนาคม ปี 2503 ก็จะเห็นถึงบริบทที่กำลังเกิดขึ้นในรูปแบบต่างๆ ข้อมูลที่ได้จากการศึกษาชี้ให้เห็นรูปแบบที่รัฐบาลแต่ละประเทศใช้การควบคุม 3 ระดับได้แก่ ระดับโครงสร้างพื้นฐาน ระดับโครงข่ายสัญญาณ และระดับแอปพลิเคชัน ซึ่งระดับโครงสร้างพื้นฐาน ผลการศึกษาชี้ไปในทางเดียวกันว่าเผด็จการส่วนมากมีความรู้ในประเด็นดังกล่าวอย่างจำกัด แต่ในช่วงที่ผ่านมารัฐบาลเหล่านี้ก็พัฒนาตัวเองมากขึ้น จนสามารถควบคุมให้เกิดการชัตดาวน์ได้อย่างทันท่วงที เมื่อเชื่อว่าจะเป็นภัยต่อรัฐบาล ระดับโครงข่ายสัญญาณพบว่ารัฐบาลสามารถบิดเบือนและปิดกั้นข้อมูลที่เป็นภัยต่อความมั่นคงได้แทบในช่วงเวลาจริง จากแนวนโยบายเซ็นเซอร์ข้อมูลต่างๆ รวมไปถึงการเฝ้าติดตาม สอดส่องประชาชนที่เห็นต่างและเก็บเป็นข้อมูลเพื่อดำเนินการต่อไป ระดับแอปพลิเคชัน พบว่าเกิดการแทรกแซงด้วยรูปแบบการควบคุมและเซ็นเซอร์เนื้อหาในแอปพลิเคชัน ควบคุมแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย ให้ประชาชนไม่เกิดความสงสัยในประเด็นอ่อนไหวด้วยการใส่ข้อมูลก่อกวนจำนวนมากเข้าไปในระบบเพื่อควบคุมทิศทางการสื่อสาร ผลการศึกษาเผด็จการควบคุมอินเทอร์เน็ตอย่างไร ได้สะท้อนให้เห็นว่ารัฐบาลของแต่ละประเทศพยายามควบคุมความเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลมีเดีย แต่ยุคนี้ก็ยากที่จะเอาชนะได้ เพราะช่องทางจากการรับข้อมูลข่าวสารของประชาชนมีหลากหลาย ดังนั้นการที่เครือข่ายของพลเอกประยุทธ์ที่ออกมาเคลื่อนไหวใช้กฎหมายเอาผิดดารา คนดัง โดยมีจุดประสงค์เพื่อหยุดยับยั้งการcall out นอกจากกระแสจะไม่เบาลงหรือยุติ กลับยิ่งเพิ่มให้อุณหภูมิการเมืองร้อนแรงมากกว่าเดิม ความเคลื่อนไหวของทีมองครักษ์พิทักษ์นายกรัฐมนตรี จึงเสมือนการราดน้ำมันใส่กองไฟที่กำลังลามมาเผาตัวเอง ดาราก็ไม่ทน ฟ้องมาฟ้องกลับแน่ เพชรกรุณพลเดือด ฟ้องกลับหมด ทางเจ้าหน้าที่ คนแจ้ง ถ้าหมายมาถึงลั่น รับคำขอโทษเป็นออกจากราชการติดคุก ฟาด จะใช้กฎหมายปิดปาก คิดว่ากลัวหรือไง ด้านรัศมีแขสุดทน ฟาดกลับเขียนจากใจ เราทุกคนมีสิทธิ์พูดและแสดงความคิดเห็นได้ หลังสนธิยาจี้ตรวจสอบดาราcall out กว่า 20 ราย แซะรัฐบาลเรื่องแก้ไขโควิด จากกรณีที่นายชัยวุฒิ ธนาคมานุสรณ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวง DES ได้ออกมาเตือนเหล่าดารานักแสดง รวมถึงคนดัง ถึงการใช้โซเชียลมีเดียโจมตีรัฐบาล ปล่อยเฟคนิวส์ ต่อมานายสนธิญา สวัสดี ที่ปรึกษากรรมาธิการ การกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน นำหลักฐานเป็นรายชื่อดารา นักร้อง และผู้มีชื่อเสียงกว่า 20 ราย พร้อมหนังสือเข้ายื่นถึงพลตำรวจโท ภัคพงศ์ พงเพตา ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล เพื่อให้ตั้งคณะกรรมการติดตามกำกับดูแลตรวจสอบ กรณีดารานักร้องและผู้มีชื่อเสียงออกมาแสดงความคิดเห็นหรือ call out การบริหารงานของรัฐบาล เกี่ยวกับสถานการณ์แพร่ระบาดโควิด -19 โดยมองว่าไม่เป็นความจริง อาจเข้าข่ายความผิดพรบคอมพิวเตอร์ พรกฉุกเฉิน พรบโรคติดต่อนายสนธิยากล่าวว่า วัตถุประสงค์เดินทางเข้ายื่นหนังสือในครั้งนี้ ไม่ได้มีเจตนาแจ้งความร้องทุกข์ หรือดำเนินคดีกับบุคคลใด แต่ต้องการให้ตำรวจพิจารณาตั้งคณะกรรมการตรวจสอบ ถึงการออกมาแสดงความคิดเห็นของเหล่าดารานักร้อง และผู้มีชื่อเสียงจำนวนมาก โดยพบว่าในช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมา ไม่ตรงกับความเป็นจริง ประชาชนอาจได้รับข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง จึงวิงวอน ให้กองบัญชาการตำรวจนครบาลตักเตือนและตรวจสอบพฤติกรรมดังกล่าว เพื่อให้เกิดข้อเท็จจริงในสังคม ทั้งนี้การแสดงความคิดเห็นเป็นสิทธิของทุกคน แต่ต้องอยู่ภายใต้กรอบของกฎหมายความถูกต้อง และคำนึงถึงความเป็นจริงด้วย ผมกำลังเรียกร้องให้การแสดงความคิดเห็นต่างๆ เป็นคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติประชาชนและรัฐบาล ในลักษณะสร้างสรรค์ ไม่ไปละเมิดสิทธิ ไม่ผิดกฎหมาย ซึ่งคุณสามารถทำได้ ผมย้ำอีกครั้งว่าทุกคนในประเทศนี้สามารถแสดงความคิดเห็นต่างๆได้หมดเลย ภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับเดียวกัน ขณะเดียวกัน ถ้าคุณแสดงความคิดเห็นที่รุกล้ำ ละเมิดสิทธิของบุคคลอื่น ก็เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายเช่นกัน ผมไม่ได้มาฟ้อง ไม่ได้มาร้อง ไม่ได้มาแจ้งความ แต่มาเพื่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ โดยเฉพาะนครบาล โปรดช่วยพิจารณาการโพสต์เหล่านี้ แต่ถ้ายังมีการกระทำอีกหลังจากนี้ผมจะขออนุญาต ใช้กระบวนการทางด้านกฎหมาย เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป อดีตผู้สมัครพลังประชารัฐกล่าวนายสนธิยากล่าวต่อว่าสำหรับการติดตามความคืบหน้านั้นไม่ได้กำหนดว่ามีเส้นตายภายในกี่วัน ตนจะดูไปเรื่อยๆ ว่าภายในอาทิตย์นี้ได้ยื่นไปแล้ว และตำรวจได้ดำเนินการไปแล้ว จะยังมีการโพสต์ในลักษณะนี้หรือไม่ ตนไม่ต้องการให้มีความยุ่งยาก สับสนวุ่นวาย เพียงแต่ต้องการให้มีความรัก ความสามัคคีต่อกัน เอาข้อมูลจริงมาเปิดเผย มาเสนอต่อสื่อเท่านั้น เพื่อการแก้ไขปัญหาระดับชาติ ระดับประเทศ จะไม่มีปัญหาทับซ้อนมากขึ้น ซึ่งต่อมาคุณเพชรกรุณพลหนึ่งในนักแสดง ที่มีรายชื่อได้โพสต์ข้อความผ่านทางอินสตาแกรมภาพของนายสนธิยาพร้อมระบุว่า หมายมาเมื่อไหร่ ฟ้องกลับทั้งเจ้าหน้าที่ ทั้งคนแจ้งนะจ๊ะ รับคำขอโทษเป็นออกจากราชการ หรือติดคุกนะจ๊ะ จะใช้กฎหมายปิดปากคิดว่ากลัวหรือไง #ผนงรจตกม #ผนตรจรกม.
ซึ่งล่าสุดคุณรัศมีแขฟ้าเกื้อล้น ดารานักแสดงมากความสามารถได้ออกเขียนผ่านอินสตาแกรมรัศมีแขว่าเราทุกคนมีสิทธิ์พูดและแสดงความคิดเห็น ถ้าไม่เช่นนั้นเราจะรู้ได้ยังไงว่าสิ่งที่เรามีอยู่ ทำอยู่ และการจัดการอยู่นั้นมันโอเคไหม เช่นเดียวกัน เราทุกคนมีหน้าที่รับฟังในทุกๆเรื่อง แล้วยิ่งเรื่องนั้นเป็นความคิดเห็นที่คนเห็นพ้องและคิดตรงกันเยอะๆและมากๆขึ้น มากขึ้นทุกวัน ยิ่งแสดงให้เห็นว่าเรื่องนั้นจะต้องสำคัญมากๆ แล้วหน้าที่ในการรับฟัง ได้ยินเสียงเหล่านี้ไหม มีคำตอบให้คำถามที่เขาถามกันไหม มีเหตุผลที่จะมาย้อนแย้งได้ไหมว่าสิ่งที่พวกเขาตะโกนกันออกมา มันไม่จริง แล้วถ้าเสียงเหล่านั้นที่พูดมาคือความจริงควรทำอย่างไร เพราะถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้น เสียงนี้ก็จะดังต่อไป และดังขึ้นเรื่อยๆ เพราะทุกคำถามทุกคำพูดและความคิดเห็น ต้องมีคำตอบเสมอ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสด กรุงเทพธุรกิจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม